มาแล้วครับ Phukhao ชูมักเกอร์
สนุกนะ พ่อกับแม่มัน สนุกนะ
ชูมักเกอร์มาแล้วครับผม
นะ Phukhao นะสนุกนะ
พ่อเอามือลูกจับพวงมาลัยตัวเอง
ฮะ สนุกไหม Phukhao พ่อกับแม่หนูอะสนุก
เตรียมตัวก่อนลูกเตรียมให้พร้อม
ไม่รู้มันใช้ได้นานเท่าไหร่นะ
เราต้องลองดูครับ
มือจับพวงมาลัยนะลูก ไป
เอาหันหลังให้ดวงอาทิตย์ก็หน้าก็ดำ ต้องถ่ายอย่างนี้แหละ
กล้องวิดีโอครับ เอาไปลง YouTube เลย
ถ้าถ่ายด้านนี้ต้อง โอ้โห โยกใหญ่เลยเว้ย
ขาวมองแม่นี่ลูก
ไม่มองแล้ว ไม่มองแล้ว
จับพวงมาลัยไปกับลูก
นั่งสังเวยเกยให้บ่เนาะกำกับปกำอ่ะ
มือจับพวงมาลัยสิลูก น้องภูมือจับตรงไหน มือจับตรงนี้ กินข้าวก่อน
มันไม่นั่งมันไม่งอแงขี่วันเดียวก็คุ้มแล้วว่ะ
<laughs> แม่แม่มกันลูก อ้ำ
ชนดอกไฟแดงฮะ จ้าตลกจ้ะ โอ้ อร่อยครับ
ยิ้มลูก <laughs> เก่ง บาย บาย เก่งครับ แม่แม่มก่อน เก่งครับ เก่งลูกเก่ง คุณมาร์คพาพ่อแม่ไปจักเกิลไว้
ก็เองอยากไปเลย
หนูลองมาแล้วพ่อแล้วหนูก็จะไม่ไปอีกแล้ว <laughs> น่ากลัวมาก หู เก่งแบบ
ครับเขารถตรง
<laughs>
น้องสักกะลี